ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ รอบการประเมินครั้งที่ หนึ่ง วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้เข้ารับการประเมินนางสาวจีรนันท์สังคพัฒน์ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ด้านผลสัมฤทธิ์ของงาน แปดสิบ คะแนนประกอบด้วย สิบสี่ ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส รายละเอียดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการสกร.ตำบลนาทราย เป้าหมาย ห้า ขั้นตอน ผลงาน ห้า ขั้นตอน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป้าหมาย สิบ ผลงาน สิบสาม คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบจำนวน หกสิบ คน ประถมศึกษา เจ็ด คน ม.ต้น สามสิบสอง คน ม.ปลาย ยี่สิบเอ็ด คน รวม หกสิบ คน ร้อยละของผู้เข้าสอบ เอ็น เน็ต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาพื้นฐาน เป้าหมาย สิบ คน ผลงาน เจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ เป้าหมาย หกสิบ คน ผลงาน สามสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดสามสาม ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย เป้าหมาย สามสิบสาม คน ผลงาน สามสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย เป้าหมาย สามสิบสาม คน ผลงาน สามสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย เป้าหมาย สามร้อย คน ผลงาน แปดร้อยสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย เป้าหมาย ห้า กิจกรรม ผลงาน ห้า กิจกรรม คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน เป้าหมาย ห้า กิจกรรม ผลงาน เจ็ด กิจกรรม คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน เป้าหมาย สิบ งาน ผลงาน สิบ งาน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ของสกรระดับตำบลนาทราย คือโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ เป้าหมาย หนึ่ง งาน ผลงาน หนึ่ง งาน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นที่ได้รับมอบหมายของสกรระดับตำบลนาทราย งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายหมายถึงการมอบหมายงานอื่นๆนอกเหนือจากบทบาทหน้าที่ตามตำแหน่งอาทิเช่นร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ จิตอาสากฐินสามัคคีอำเภอพิบูลรักษ์อบรมประชุมต่างๆ เป้าหมาย สิบ งาน ผลงาน สิบห้า งาน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย นางสาวจีรนันท์สังคพัฒน์ขอขอบพระคุณในการรับชมวิดีโอสรุปผลการปฏิบัติงานในครั้งนี้ขอบคุณค่ะ